เป็นตัวแทนของหนึ่งจะมาทำการแสดงละครเรื่องไกรทองค่ะ กาลครั้งหนึ่งมีถ้ำทองเป็นที่อยู่ของจระเข้ในถ้ำมีลูกแก้ววิเศษที่ส่องแสงดุจเวลากลางวันจระเข้ทุกตัวที่เข้ามาในถ้ำจะกลายเป็นมนุษย์มีท้าวลำไพเป็นจระเข้เฒ่าผู้ทรงศีลไม่กินเนื้อมนุษย์และสัตว์มีบุตรชื่อท้าวโคจรและท้าวโคจรมีบุตรชื่อชาละวันวันหนึ่งท้าวโคจรเกิดทะเลาะวิวาทกับท้าวพันตาและพญาพันวัง จระเข้ทั้งสามต่อสู้เพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่สุดท้ายทั้งสามก็จบชีวิตลงจากบาดแผลที่เกิดจากการสู้รบกันหลังจากนั้นพญาชาละวันบุตรของท้าวโคจรก็ได้ขึ้นเป็นผู้ปกครองถ้ำบาดาลโดยไม่มีใครกล้าท้าทายอำนาจ และได้จระเข้สาวสี่ตัวเป็นเมียคือวิมาลาเลื่อมลายวันวิมาลัยวิไลพรด้วยความลุ่มหลงในอำนาจชาละวันจึงมีนิสัยดุร้ายและต้องการกินเนื้อมนุษย์ และไม่รักษาศีลเหมือนท้าวลำไพผู้เป็นปู่แต่อย่างใดเพราะถือว่าตนเป็นผู้ปกครองถ้ำมีอำนาจอยากจะทำอะไรก็ได้ณเมืองพิจิตรมีพี่น้องคู่หนึ่งชื่อนางตะเภาแก้วผู้พี่และนางตะเภาทองผู้น้องทั้งสองเป็นบุตรของเศรษฐี เวลานั้นเจ้าชาละวันซึ่งกลายร่างเป็นจระเข้ยักษ์นิสัยอันธพาลได้ออกจากถ้ำอาละวาดล่าหาเหยื่อ สร้างความวุ่นวายไปทั่วเมืองและได้ว่ายน้ำผ่านมาเห็นตะเภาทอง ที่แม่น้ำหน้าบ้านก็เกิดความลุ่มหลงทันทีจึงข้ามนางแล้วดำดิ่งไปยังถ้ำทองด้วยความเหิมลำพอง ชาละวันก็เกี้ยวพาราสีแต่นางไม่สนใจชาละวันจึงใช้เวทมนต์สะกดให้นางหลงรักและยอมเป็นภรรยา
นนนนนน เขาจะเอาแต่นี่ถอยออก
ณ บ้านของเศรษฐี
จริงๆเราไม่ต้องเขียนบอกครูก็ได้นะว่าบ้านเศรษฐีหรือว่าบ้าน ก็รูปมา
ไกรทองหนุ่มรูปหล่อจากเมืองนนทบุรีซึ่งได้ร่ำเรียนวิชาการปราบจระเข้จากอาจารย์คงจนมีความเก่งกล้าฤทธิ์อาคมแกร่งได้รับอาสาปราบเจ้าชาละวัน ก่อนพบเจอเหตุร้ายเจ้าชาละวันได้นอนฝันว่ามีไฟลุกไหม้และน้ำท่วมทะลักเข้าถ้ำเกิด แผ่นดินไหวแปรปรวนทันใดนั้นปรากฏร่างเทวดาฟันคอชาละวันขาดกระเด็นจึงได้นำความฝัน ไปบอกกล่าวกับพระปู่ท้าวลำไพ วิมาลาจึงรับสั่งให้บริวารจระเข้คาบก้อนหินมาปิดปากถ้ำเอาไว้เมื่อเพื่อไม่ให้มนุษย์เข้ามาในถ้ำได้รุ่งเช้าไกรทองเริ่มตั้งพิธีบวงสรวงพร้อมท่องคาถาทำให้เจ้าชลวันเกิดอาการร้อนรุ่ม วิมาลาได้แต่คอยปลอบใจให้ชลวันอดทนเข้าไว้ แต่สุดท้ายชลวันก็ต้องออกจากถ้ำแปลงกายเป็นจระเข้ขึ้นมาบนผิวน้ำเพื่อต่อสู้กับไกรทองการต่อสู้ ของคนกับจระเข้จึงเริ่มขึ้น ชลวันจึงโดนหอกอาคมทิ่มแทงจนบาดเจ็บ และมันได้รับ ได้รีบหนีกลับไปที่ถ้ำทองทันทีแต่ไกรทองก็ใช้เทียนระเบิดปากน้ำเปิดทาง เข้าตามลงไปถ้ำทันทีทางด้านวิมาลา เรื่องรายวันวิมาลัยวิไลพร แล้ว เมื่อมาถึงถ้ำไกรทองก็ได้พบกับวิมาลา แล้วไกรทองก็เกี่ยวพาราสีจนนางใจอ่อนยอมเป็นชู้จนนางตกใจวิ่งหนีเข้าถ้ำไป ไกรทองจึงตามนางไปส่วนชลวันที่นอนบาดเจ็บอยู่ก็รีบออกมาจากที่ซ่อนตัว และได้ต่อสู้กับไกรทองต่อในถ้ำจนเจ้าชลวันสู้ไม่ไหวในที่สุดก็พลาดเสียท่าถูกแทงจนสิ้นใจตายตรงนั้น แล้วไกรทองก็ได้พานางสะเภาทองกลับขึ้นมาเศรษฐีดีใจมากที่ลูกสาวยังไม่ตาย แต่ไกรทองกลับนึกถึงนางวิมาลาจึงลงไปหานาง เออได้ทายไปเลย ไกรทองจึงทำพิธีให้นางยังคงเป็นมนุษย์และออกนอกจากถ้ำทอง นางตะเภาแก้วและนางตะเภาทองได้จับได้ว่าสามีไปมาหาสู่นางจระเข้จึงไปหาเรื่องกับนางในร่างมนุษย์ ไกรทองจึงอำลาจากนางวิมาลาด้วยใจอาวรณ์สุดท้ายไกรทองก็ปรับความเข้าใจได้กับทั้งสองฝ่ายทั้งมนุษย์และจระเข้อย่างสันติ